รู้แล้วว่าเสียงหัวเราะพี่อะเสียงเหมือนใคร
ไม่เหมือนใครสักคน
น้องโบโตเต็มวัยอะ
ไม่มีใครเหมือนกูสักคน
น้องโบโตเต็มวัย
ไม่มีใครสามารถเลียนแบบกูได้สักคน
โคตรเหมือน หนูไปดูเสียงหัวเราะนางอะ
น้องโบโตเต็มวัยเหรออันนี้
คิดถึงเสียงพี่นุ่นเลยอะ
น้องนุ่นเกิน
น้องนุ่นเกินวัยอะ
เอออ๋อบูลลี่เหรอ บูลลี่คุณนุ่นเหรอ
มาอู้กับมันละ
พี่แปมพูดไงก็เลยพูดเสียงใหญ่ให้ไง ก็เอ๊ะเสียงคุ้นๆเนาะ
น้องนุ่นโตเต็มวัย
เสียงหัวเราะเหมือนใครเนาะ
มันมีเพิ่มเลย
มี เยะมะ
รู้ที่ไหน
ปี แดง แดงข้าวมันไก่
อ๋อเดินข้าวมันไก่ลำหมอ
อืมเจ้านี้ขายดีนะ
แต่มันมีหลายสาขาเลยนะ
อร่อยดี เมื่อก่อนอยู่กับสามแยกอะป้า
นางมีหลายสาขาแล้วเนอะ
อืม เหมือนมีหลายสาขา
แล้วก็ไปเปิดสันทรายอีก
แต่สาขาแรกมันอยู่กับสามแยกใช่ไหม
กับสามแยกอืม
เพชรไปหน่อยอะ
แล้วก็มาอยู่ตรงก๋วย
ออกซาบะ
อะไรนะ ตรงแถวบ้านพี่ขวัญอะ
อืมสาขาแถวอะไรเขาเรียกอะไรสาขายอมเหรอ
เออ
ออกไปเลย เราซื้อมาลองดู
ต้องคงผูกขาดผูกขาดสีขนม
กินข้าวกินข้าว
ลูกกูว่าตุลุง มันมีอันนั้นนะเขาเป็นเจือใจสายจีนเนาะศรัทธาเพิ่นนะ ตลกอะนะ เพิ่นมีซินเจียยู่อี่ด้วยนะอู้จีนใส่กันนะ
เขาเป็นคนจีนด้วย
คือก็แบบ กูก็แบบเออวัดนี้เป็น in trend นะเป็น in trend นะ เสาะหาต้นเสียงเปิ้นอู้คือสวดก็สวดก็อั้นกับบัดนี้นะเปิ้นต่อลำโพงออกมาตั้งนอกเว้ยกูเสาะหาเสียงมีไหนวะมีไหนวะกุฏิอีเนาะโอ้ยอีเนาะ คือสวดมนต์อ่ะกูตั้งจิต
แคบหมู ก๋วยเตี๋ยวมาจากลำพูนหรือเปล่า
ไม่รู้
แต่ว่าสวยนะ
ชอบหมูเหมือนกันจ้า
สวยสวย
มันเขียนว่าบ้านจีนอ่ะ
แล้ว กำลังตั้งจิตแล้วมันต้องท่องเก้าจบอะ
มาดิ
อืม
ดีกูบสลัม
เออซื้อน้ำไปแล้ว
คือเปิ้นอู้ตลอดเวลาเหมือนอู้เปิ้นเทศอะ แล้วกู อยากจะบอกว่าตู้เงียบก่อนนะ ผมมีสมาธิท่อง น่าตลกขนาดอะโอ้ยกู มันจะเป็นต้องมาเจ้าตอนกูกำลังจะสวดมนต์ขอพรพระนะ เยี่ยมเยี่ยมยิ้มยิ้มแบบวันกูนี่ ไปแล้วเหรอ งามกะวัดนี้ยังจะบางงาม บางอันปีผมไปซ้ำหรอก หลายๆรอบ หูจักวัดนี้พ่อแฟนเก่านะ
อืมเจ้าของไอเยี่ยม
เยี่ยมว่างูจักได้ไหนเอามากับเพื่อน
เจ้าของไอเยี่ยมเจ้าของไอเยี่ยม
พี่นุ่นสมัยเลยเข้าไปในคลิปแล้วแล้วพี่เยี่ยมก็ชอบดูของแบมด้วยใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ได้ยินละ
ดูไปเออ
พี่เยี่ยมมันไม่มีความลับแล้วนะวัดนั้นนะ
อย่าไปให้กูได้อูของมึงนะควายเจียงใหม่ นะ